หน้าโรงบาลบางประกงก็ท่วม น้ำทะเลหนุน ค่อยๆ ลูกพี่ ค่อยๆ มันจะเป็นสนิม มันจะน้ำเค็มนี่นั่น ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายของวันอังคารที่ 17 ธันวาคม วันนี้ก็จะพาเดินทางมาบางบ่อเช่นเคย 2 วันติดแล้ว เมื่อวานนี้ก็มา วันนี้ก็มา ไม่รู้มีอะไรดีเปล่าไม่รู้ มาทุกวันเลย มาตั้งแต่เช้าแล้วครับ เพิ่งถ่ายคลิปให้ดูตอนบ่าย เช้ามาแล้วเที่ยวหนึ่ง น้ำทะเลหนุนเมื่อเช้าเลย น้ำทะเลหนุนพี่น้องเอ้ย
มันสิเป็นน้ำเดือดเลย
น้ำตก น้ำตก น้ำตกไปเลย
มงคลภาวะ
น้ำเค็มทั้งนั้นเลย
โอ้ ถังขยะลอยลงลงลง
ลุยแล้วก็ไปล้างนี่เด้อ
มันก็เซาอยู่ ถังขยะ
เอาบ้านหมดแล้วนะ
ไอ้นี่
คลองด่านนะครับ คลองด่าน ขึ้นชื่อว่าคลอง มันต้องมีน้ำนะครับ
ต้องมีด่านด้วย
น้ำขึ้น ให้รีบตัก
น้ำหมุนเลย น้ำวนเลยนะ
ตักไม่ไหวแล้ว โอ้ย ดูมันเดินท่อหมุนลงท่อ
เออ ดูหนูมันไหลมาหน่อย น้ำขึ้น มันไหลออกมา
มันไม่ตกแต่น้ำท่วมนะครับ
ครับ โอ้ยพี่เอ้ย น้ำท่วมขนาดนี้ยังจะแซงอีกเหรอ
มาสิ แซงมาสิ มันจะได้รู้เรื่อง รู้ฤทธิ์
เออ จะท่วมรถแล้วนะ รู้เรื่องไหมล่ะ จอดรถอยู่ในน้ำเนี่ย
ไม่ท่วมหรอก คุกแน่ นู่นน่ะ เจ๊ก็จะมาเล่นน้ำแล้วนะ
โอ้โห
โอ้ย ทำทายได้ไหม
สายเดียวเอวลอย
ทำทายได้ปะนี่ เอ้ย แท้ โอ้โห
อุ้ย
ตัดแก้มของเขาเลยเว้ย
ถ่ายให้ดูไม่ได้ครับ
เจ๊นะฮะ
ถ่ายไปดูครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ใช่ นั่นน่ะ เอกเลย บิ๊กบึ้ม
นี่น้ำกำลังขึ้น
โอ้ขึ้นฮอดพี่เลยเว้ย ตีมันก็ขึ้นฮอดพี่เทื่อ
หน้าโรงพยาบาลบางประกงนี่ท่วมแล้วมั้งบัดนี้
โอ้ยบ่เหลือหมู่บ้านก็พอแห้งแล้ว
โน่น้ำเดือดเลยเนี่ย
โอ้ยเดือดเดือด อย่าหาว่าน้ำเดือด
อ่า
ไปหมดแล้ว
โน่นอย่างประกอบแคบ
มาที่ล่ะ ดู ยิ่งกว่าน้ำตกเลยพี่น้องเอ้ย
ท่วมมายันนี่เลยเว้ยท่วมมายันนี่เลยน้ำตกน้ำตก
หัว มันตก
โอ้ไหลลอดบ้านมาเลยดูนะ
มีแต่น้ำเค็มทั้งนั้นเลย
นู่นนะ นู่นนะโอ้โห
เป็นชั้นเลย
โอ้
น้ำกระจายน้ำกระจาย
โอ้ท่วมรถหมดแล้ว
ลอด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 บ้านมาเลยไหลลอดห้องมาเลย
ผุหมดแล้วครับ
ไปหมดแล้วรถมัน
โทรไปแจ้งหน่อยน้ำศูนย์น้ำท่วมภัยพิบัติ
นี่ไงเทศบาลอยู่นี่ไง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตำบลคลองด่าน
มอเตอร์ไซค์
เรียบร้อย
น้ำเข้า เอาไปล้างเครื่อง
เวลา 11 โมงน้ำกำลังขึ้น ชุมชนปลาสลิด หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลเนี่ยบอก แดดดีๆก็บอกว่าตากนี่นะนี่นะ
ตากได้สิบ่ได้ราคา
นี่
เดี๋ยวกิโลลดตก
มันจะแห้งบ่
เออมันสิแพงเกิน
โอ้แดงๆนั่นปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อนั่น ว่าแดงๆนั่นปลาดุก ปลาดุกแดดเดียว หลายโพดแถวนี้ แผง ปลาดุกแดดเดียวปลาสลิด
เก็บเลย
หน้าโรงพยาบาลบางประกงก็ท่วม น้ำทะเลหนุน ค่อยๆลูกพี่ค่อยๆมันจะเป็นสนิม มันจะน้ำเข้มนี่นั่น
ว้า เสีย
อุตส่าห์หนีน้ำเค็มมา เจอรถติดอีกแล้วครับ
นู่นไงนู่นน่ะบิลลี่
ปีนอยู่เลย
ขึ้นไปยังไงนั่นน่ะ ยกล้อเลยเป็นโชว์รูมโชว์รถเลยนู่นน่ะ
ไหน
นู่น รถแมทน่ะ นู่นน่ะเป็นเหมือนกับรถแมคโครเลยน่ะโชว์รถเลยน่ะ
เอา
รอดแทงบาริเออร์เขาเลยนะ
คือไปแนวนั้นพอเอา
ก็เป็นแน่นั่น เอา
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยเท่จะนับ
เอาดอก จะทำรถวิบากอะ
เดี๋ยวต้องมาขึ้นสะพานใหม่ก็ดิ โอ้ยไม่ได้มานานขึ้นอุโมงค์เลย
โอ้ปาเจโร่เนี่ยไปทั่วทีบเตะ เออ อ๋อ เมื่อเช้านี่ลุย น้ำเค็ม ตอนบ่ายมารถติดอีกแล้ว กำลังจะเดินทางไปบางบ่อครับผม หลายหลอด สีม่วงเป็นตาแสบเลยวะ บางบ่อบางนา เลี้ยวซ้ายพี่น้อง บริษัท พานาโซนิก ประเทศไทย นี่แหละพี่น้องไปบริษัทนี่แหละ โอ้โหแดด
สุดยอดเลย
แดดคือจะมาส่องคักแท้มื้อนี้มื้ออื่นเที่ยวยังส่อง เก็บไว้ส่องมื้ออื่นแหน่
อากาศผิดกันลิบลับพี่น้องกับยามเช้า
เออ ยามเช้าแล้วหนาวโลด รถหลายอยู่เด้อตรงนี้ ไปละ
ถ้าจะบอกกันมันนะ
อืม
ไม่บอก
ก็คือจะบ่ขี่แซงเข้าไปละเออ ถ้าตามด่าเขาอย่าง ฮอดลูกค้าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเอา สินค้าไปส่งให้ ลูกค้าก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะ